สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องประสบการณ์ bandwagon bandwagon คำว่า band นั้นก็คือวงดนตรีหรือ band นั่นเอง wagon แปลว่าเกวียน หรืออาจจะในสมัยนี้เรียกว่ารถ เพราะ wagon นั้นก็จะเป็น พาหนะที่สามารถใช้ในการขนส่ง bandwagon เป็นศัพท์เก่าครับ ก็พูดถึงเรื่องของเกวียนที่ใช้แห่แหนซึ่งสมัยนี้กลายเป็นรถกระบวนแห่ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ว bandwagon นั้นแปลว่ารถกระบวนแห่ แต่ว่าศัพท์คำนี้ครับ เขาได้เอามาใช้ในเรื่องของ จิตวิทยา เศรษฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งการเมือง และรวมถึงฝ่ายจิตวิญญาณด้วยครับซึ่งผมจะพูดถึงมิติของฝ่ายจิตวิญญาณ ที่เกิดขึ้น ในสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นกระแสนิยม นะครับคำว่า bandwagon อาจจะแปลได้ว่าเป็นกระแสนิยม เหตุใดผู้คนจึงติดตามกระแสนิยมแล้ว bandwagon ฝ่ายวิญญาณนั้นคืออะไร พี่น้องครับเรามาดูก่อนครับว่าคำนิยามที่เกี่ยวกับ bandwagon นะครับหรือผลกระทบที่เกิดจาก bandwagon ซึ่งเรียกว่า bandwagon effect bandwagon effect นะครับ ปรากฏการณ์แบบ bandwagon effect นั้นเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับที่ผู้คนทำบางสิ่งบางอย่างเพราะคนอื่นทำเป็นหลักจิตวิทยาครับที่ ที่คนมักจะทำตามสิ่งที่คนอื่นกำลังทำ ทำตามคนส่วนใหญ่ตามกระแสโดยไม่คำนึงถึงความเชื่อของตัวเองจุดยืนของตัวเอง ซึ่ง พวกเขาก็เพิกเฉยกับจุดยืน หรือหลักข้อเชื่อที่ตัวเองมีอยู่ หรือแม้แต่มองข้ามไป เพราะว่าอะไรครับเพราะแนวโน้มที่ผู้คนจะจัดการความเชื่อพฤติกรรมของตัวเองนั้นให้สอดคล้องกับความเชื่อและพฤติกรรมของกลุ่มคนส่วนใหญ่ เนี่ยครับ ก็เรียกว่าเป็นกระแสครับ บางคนนั้นเชื่อตามกระแส บางคนนั้นมีจิตวิญญาณตามกระแสและปล่อยให้ความเชื่อของเขาก็ล่องลอยไปตามกระแส เพราะฉะนั้นคำว่า bandwagon effect นะครับมีต้นกำเนิดแท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดจากการเมืองนะครับ แต่มีความหมายกว้างๆทางด้านพฤติกรรมของผู้บริโภคเองหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของคริสเตียนเองก็เหมือนกันครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ผลกระทบกับ bandwagon นั้น ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้น หรือที่เรียกว่าความมั่นใจที่เกิดขึ้น ผลกระทบของ Bandwagon Effect หรือผลกระทบของ รถกระบวนแห่นั้น มันเป็นปัจจัยทางจิตวิทยาและสังคมครับ เพราะว่าผู้คนนั้นถูกโปรแกรมไว้ให้เข้าสังคม และชอบเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ชอบเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ชอบได้รับการยอมรับจากกลุ่ม ฉะนั้นพฤติกรรมอย่างนี้ครับ ก็ทำให้เราเข้าสู่การเป็นเจ้าของและก่อนยอมรับ ใน ทฤษฎีของแมสโลก็คือ belonging ครับ belonging ก็คือว่าการที่เราได้รับการยอมรับ การที่เราถูก เป็นรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของ แล้วก็เราเป็นเจ้าของในกลุ่มด้วย เราร่วมเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้น ผู้คนก็ชอบที่จะอยู่ในทีมที่ชนะนะครับ แล้วก็ทีมที่ชนะนั้นก็จะเป็นทีมที่ ส่งสัญญาณครับ ส่งสัญญาณถึงอัตลักษณ์ทางสังคมของคนกลุ่มนั้น ของทีมนั้น เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะรับเอาพฤติกรรมของกลุ่มที่อยู่รอบตัวเขา และพฤติกรรมนั้น ก็จะ เกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิด การเกรงใจกัน หรือการทำซ้ำๆ สมองของเรานะครับ มักจะชอบใช้ทางลัดหรือทางที่สบาย ที่เราเรียกว่าการวิเคราะห์พฤติกรรมเพื่อการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ดูว่าคนอื่นทำอะไรอยู่ เราก็ทำตามเขา หากมีคนพูดซ้ำๆประโยคเดิมซ้ำๆ มีการโฆษณาซ้ำๆ ตัดสินใจ แบบเดียวกัน มีคนที่ตัดสินใจแบบเดียวกันมากพอ สมองของเรานั้นก็จะถือว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสมเหตุสมผล พอพูดมาถึงตรงนี้พี่น้อง พี่น้องคิดยังไงครับ ในคริสตจักรมี Bandwagon Effect ไหมครับ Bandwagon Effect หรือมีผลกระทบหรือมี ผลที่เกิดขึ้นจาก การที่เราติดตามคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่ว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้น เราเป็นประชาธิปไตย เราควรจะฟังเสียงส่วนใหญ่ แล้วเสียงส่วนใหญ่คือเสียงสวรรค์ อันนี้คือสิ่งที่ผิดนะครับ เสียงส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่เสียงสวรรค์ ตลอดไป หรือเสียงส่วนใหญ่ทั้งหมด ก็ไม่น่าจะใช่เสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์คือเสียงที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ฉะนั้น Bandwagon Effect ไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้อง ตามชอบพระทัยของพระองค์ ตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องตรงนี้เราจะต้องจับให้ได้ว่าไม่ใช่ว่า Bandwagon ดีหรือไม่ดี แต่ถูกต้องตามพระคัมภีร์หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจและให้ข้อคิดในวันนี้ Bandwagon อาจจะนำมาซึ่งอคติฝ่ายจิตวิญญาณก็ได้ Bandwagon อาจจะนำมาซึ่งจุดยืนที่เปลี่ยนไปของความเชื่อของเราอันเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องว่าประสบการณ์ส่วนตัวนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นจากอคติส่วนตัวก็ได้ และอคติส่วนตัวนี่แหละครับ มันก็เกิดมาจาก bandwagon ก็คือการที่เราเข้าสู่กระบวนแห่ ตามกระแสครับ เพียงแต่เท่านั้น พฤติกรรม bandwagon ก็รวมถึง คนที่ สองจิตสองใจและเลือกอยู่ฝ่ายชนะ หลายคนนะครับ ดูเหมือนว่าฉลาดนะครับที่จะเลือกอยู่ฝ่ายชนะเพราะฉะนั้นเขาจะชนะตลอดเวลา แต่ถามว่าจุดยืนของชัยชนะนั้นถูกต้องหรือเปล่าหลักข้อเชื่อถูกต้องหรือเปล่า และ จุดที่ท่านยืนอยู่ ระหว่างที่ท่านชนะนั้น ถูกหรือผิด ดีหรือชั่ว ชอบธรรมหรืออธรรม ดังนั้นจึงเกิดข้อแก้ตัวหรือข้ออ้างอย่างน้ำขุ่นๆว่าใครๆก็ทำกัน ใครๆก็ทำกันผมผิดตรงไหนนั่นหมายความว่าเขากำลังนำสิ่งที่ผิด มาผูกกับสิ่งที่คนอื่นทำกันแล้วบอกว่าตัวเองไม่ผิด นั่นคือการโกหกตัวเอง นั่นคือภาพลวงตาที่คนสร้างขึ้น ฉะนั้นพี่น้องครับ ทำไมคนถึงติดตามโฆษณาชวนเชื่อติดตามข่าวเท็จได้เพราะอะไรครับเพราะว่า ข่าวเท็จ มันดึงความสนใจ โฆษณาชวนเชื่อก็ดึงภาพลวงตาออกมา หลายๆคนนะครับก็กลายเป็นเหยื่อของสินค้าที่ มี brand effect เกิดขึ้น ทางจิตวิญญาณก็เหมือนกันนะครับ คริสเตียนบางคนก็กลายเป็นเหยื่อ เพราะเนื่องจากว่าต้องการผลประโยชน์และเขาอยากจะอยู่ฝ่ายชนะเท่านั้น มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำวิธีหลีกเลี่ยง Bandwagon Effect ประการแรกครับเราจะต้อง รู้จักคิดอย่างมีวิจารณญาณ เราจะต้องพิจารณาดูว่าตำแหน่ง สถานภาพของเรา ความต้องการของเราหรือความคิดเห็นของเราจุดยืนนั้นอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวฝ่ายวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนครับ เราจะต้องคิดอย่างมีวิจารณญาณว่าสิ่งต่างที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือแม้แต่ เสียงส่วนใหญ่ที่เข้ามานั้นถูกต้องตามพระวจนะพระเจ้าหรือเปล่า นั่นคือประการแรกเราต้องรู้จักคิดอย่างมีวิจารณญาณโดยอาศัยพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้า ประการที่สองครับ เราจะต้องมีแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มองหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ครับ ค้นหาสิ่งที่รับการตรวจสอบในทุกๆระดับ โดยที่เราจะต้อง ไม่มีอคติ ปราศจาก อคติ หรือเราจะต้องไม่ยอมรับเอาโฆษณาชวนเชื่อ หรือแม้กระทั่งกระแสที่เข้ามา แน่นอนครับ เราจะต้องไม่ให้ผลประโยชน์มาบังตา ประการที่สามครับ เราจะต้องตัดสินใจ ช้าลง ตัดสินใจให้ช้าลงครับ หลังจากที่เราได้มีโอกาสมีวิจารณญาณภายใต้หลักข้อเชื่อที่ถูกต้องภายใต้พระวจนะ ของพระเจ้าแล้ว เราจะต้องมองหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ด้วยการอธิษฐาน เราจะต้อง ลบเอา อคติบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นในกระแสที่เราคิดว่าถูก และตัดสินใจช้าลงครับ อธิษฐานนิ่งใคร่ครวญภาวนา หลังจากที่เรามีข้อมูลแล้ว ให้เราหยุด ให้เราพักตัวเองจากปัจจัยภายนอก นะครับ ในขณะที่เรากำลังจะตัดสินใจอย่าปล่อยให้ใครมากดดันคุณ อย่าปล่อยให้เราต้องเลือก เพราะว่าเรา มีผลประโยชน์ร่วม อย่าปล่อยให้เราต้องเลือก เพราะว่าเราเกรงใจใครบางคน อย่าปล่อยให้เราต้องเลือกข้าง เพราะว่าเรานั้นเป็นญาติ พี่น้องครับ ขอช่วยพระเจ้าช่วยเรานะครับ ในการที่เราจะไม่ตกอยู่ภายใต้ Bandwagon Effect ไม่ตกอยู่ภายใต้การติดตามฝูงชน ไม่ตกอยู่ในกระแสที่ผิดพลาด ขอพระเจ้าช่วยในการที่เราเองนั้นจะมั่นใจในหนทางของพระเจ้า วิถีของพระองค์ พระมันคา ที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพระพรพวกรักทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น ได้ทำให้คนหลายได้เห็นความจริง ไม่เพียงแต่จะไม่ตามกระแสเท่านั้น ข้าพงหลายจะไม่มีผลประโยชน์ใดๆชี้นำในการที่จะเลือกข้างใดข้างหนึ่งไม่ถูกต้อง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ขอชีวิตของข้าพงหลายนั้น จะไม่ ตามกระแส จะไม่อยู่ในขบวนแห่ที่ผิดๆ แต่ขอพระเจ้าทรงนำพาให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้น จะติดตามพระกระแสเรียกของพระองค์ ก็คือการทรงเรียก การทรงเลือก ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเป็นเอกเป็นใหญ่ในชีวิตของข้าพงหลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เพลงบรรเลงดังมาเพื่อบอกเริ่มต้นเวลาสุขใจ เราส่งยิ้มอวยพรทักทายและสนุกกัน คอยแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับ คนสำคัญแต่เมื่อผ่านและพ้นวัน มันก็หายไป คงจะดีเพียงใดถ้าหากทุกคนได้เจอสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงเวลาที่ดีแล้วก็หมดไป ความสุขที่เป็นช่วงเวลาแสนนาน ในหัวใจเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้มา ให้กับเธอ ให้กับฉัน พระเจ้าประทานความรักที่ยิ่งใหญ่ รับเอาชีวิตใหม่เมื่อใจมีองค์พระเยซู เพียงเรามีพระองค์ความสุขทุกวันเป็นเรื่องง่ายได้เข้ามาลองความรักนี้ไหมแค่เพียงเปิดใจความสุขที่ได้รับคือชีวิตใหม่ จากนี้ไปเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้มา คงจะดีเพียงใด ถ้าหากทุกคนได้เจอสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงเวลาที่ดีแล้วก็หมดไป ความสุขที่เป็นช่วงเวลาแสนนาน ในหัวใจเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้มา ให้กับเธอ ให้กับฉัน พระเจ้าประทานความรักที่ยิ่งใหญ่ รับเอาชีวิตใหม่เมื่อใจมีองค์พระเยซู เพียงเรามีพระองค์ความสุขทุกวันเป็นเรื่องง่ายได้เข้ามาลองความรักนี้ไหมแค่เพียงเปิดใจความสุขที่ได้รับคือชีวิตใหม่ จากนี้ไปเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้มา